And she gotta stay. And she always stays.
กราบสวัสดีกันด้วยที่อยู่ในรายการ พี พี ที วี กันอีกแล้วนะครับแล้วก็จะมาสอนโปรเกมปลาฉลามนี้แล้วครับ โอเค อย่างแรกเราต้องมีแอปตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้ล่าง description นะครับ โอเค อย่างแรกนะครับ อันนี้เราก็ไปเดี๋ยวผมจะสอนโหลดอันนี้ครับ ก็เข้าไปที่ Play Store นะครับ พิมพ์ยังไงยังไงก็ได้ครับ เกมปลาฉลามพิมพ์ว่าปลาฉลามก็ได้นะ ผมจะเขียนว่าปลาฉลามนะครับปลาฉลาม โอเคมันก็อยู่อันแรกนะครับ ก็กดโหลดไปเลยครับ โอเคครับ เมื่อโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เข้าไปที่ตัวนี้ครับ แค่ตัวนี้ครับตัวนี้ เออแป๊บนึงครับแป๊บนึง เดี๋ยวผมสอนโหลดตัวนี้ก่อนนะครับ ครับ โอเคนี้ก็คือลิงก์ของเรานะแต่ผมทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ โอเคครับ เปิดมาก็จะเป็นหน้านี้เลยนะครับ โอเคครับ ก็ให้เลื่อนเลื่อนลงไปนะครับ แล้วก็จะเจอเวอร์ชันนะครับ แล้วแต่คุณจะเอาเวอร์ชันอะไรครับ ผมเอาเวอร์ชันล่าสุดแล้วกันนะครับ นะครับ มันขึ้นโฆษณาก็กดออกนะครับ โอเค เมื่อกดไปสมมติเอา รอแป๊บนึงครับ สมมติผมเอาเวอร์ชันนี้นะครับ ก็กดไปเลยครับ โอเค เรียบร้อยแล้วก็กรอก password ไปแล้วที่ที่เขียนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็กรอกแล้ว ก็เป็นเจ็ด ตัว Q ตัว X นะครับ X T U ครับ โอเค ก็กดไปที่ตัวสีเขียวเลยนะครับ กดไปเลย โอเคก็กดเรียบร้อยมันจะเด้งมาหน้านี้ก็กดตกลงนะครับ โอเค มันก็จะโหลดให้นะครับ แต่ผมไม่โหลดนะ ผมโหลดมาแล้วนะครับ โอเค ลบก่อน โอเค มา แล้วเราก็กดเข้าไปในนี้เลยนะครับ แล้วก็ไปหา ที่เป็นเกมนี้นะครับ แล้วเราก็กด ไปที่อันที่สามเลยครับ ก็กด กดอันที่สามอีกครั้งนึงครับ ก็กดอันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวตัดคลิปตอนโหลดเสร็จนะครับ โอเคครับมาก็มาต่อเลยเมื่อโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ก็ไปที่อันนี้แล้ว go to อันนี้แหละกดไปแล้ว ก็กดอันนี้ครับแล้วก็กดอันที่สองนะครับ โอเคแล้วเราก็ลบการติดตั้งมันนะครับ อ๋อครับเมื่อลบเสร็จแล้วก็กดไปที่ตั้งค่า แหล่งที่ไม่รู้จักนะครับตกลงกดติดตั้งนะครับ แล้วก็รอนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เราตัดคลิปตอนโหลดเสร็จนะครับ โอเคมาต่อกันเลยนะเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดไปที่ เรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็ออกเลยครับแล้วก็ไปเข้าเกมเลยนะครับ โอเค จะให้ดูว่าเล่นได้จริงหรือเปล่าครับ ลิงก์อยู่ใต้ description นะครับ โอเคนะครับ ดูแล้วก็ลองเล่น โอเคเลย เอ๊ะ แล้วเมื่อได้เรียบร้อยแล้วครับก็รอครับ นะครับ โอเคครับรอไปนะครับก็แบบ เนี่ย มันก็ก็รอว่าโอ้ไม่ถึงได้ครับก็ไปที่เพชรมาแล้ว นี่จะเป็นอย่างนี้เลย มันก็อยากได้เพชรเลยครับนี่ครับเมื่อมันจะได้มาหน้านี้ครับกดอัน แรกครับกดเย่นะครับ เสร็จแล้วครับก็ได้เพชรมาโดยปฏิกายนะ โอเคลองลองดูให้ดู โอเคครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับก็ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ